เจ็บแน่นหน้าอกอาจเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบ อีกหนึ่งโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตคนไทยสูงตลอดช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ห้า สัญญาณโรคเส้นเลือดหัวใจตีบมีอะไรบ้าง หนึ่ง เจ็บแน่นอึดอัดบริเวณกลางหน้าอก จุกแน่นที่คอหรือเจ็บบริเวณกราม สอง ปวดร้าวบริเวณแขนซ้ายหรือทั้งสองข้าง สาม เหงื่อออกท่วมตัวกระสับกระส่าย สี่ คลื่นไส้ หน้ามืด ใจสั่น ห้า มักมีอาการเมื่อออกกำลังกายหนักหรือทำงานหนัก ในคนอายุน้อยๆก็เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบได้ และกลับพบในกลุ่มคนที่ยังมีอายุน้อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากแนวโน้มการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป ความเครียดจากปัญหาในชีวิต หรือการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงมากขึ้น ดังนั้นกลุ่มคนอายุน้อยที่มีความเสี่ยง อาจจะเกิดภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันได้เช่นกัน โรคเส้นเลือดหัวใจตีบอันตรายมากแค่ไหน สำหรับโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเกิดจากไขมันและเนื้อเยื่อสะสมในผนังเส้นเลือดหัวใจที่หนาขึ้น จนทำให้เกิดการตีบ ส่งผลให้เลือดไหลไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่เพียงพอ เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ซึ่งอาจส่งผลอันตรายถึงชีวิต ในปัจจุบันพบว่ามีโอกาสเกิดขึ้นในเพศชายมากกว่าเพศหญิง สามถึงห้า เท่า โดยเฉพาะผู้ชายในอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป และในผู้หญิงที่มีอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป หลอดเลือดของคนเราเหมือนระบบท่อน้ำ มีการติดขัดเพิ่มขึ้นปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามอายุที่เพิ่มขึ้นทุกๆ หนึ่งปี โดยเฉพาะผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยง จึงควรใส่ใจป้องกันดูแลแต่เนิ่นๆ เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาล้างหลอดเลือด มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สี่ร้อย ปี เพื่อลดการรวมตัวของก้อนไขมันในชั้นกล้ามเนื้อผนังหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ปรับปรุงประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ลดการแข็งตัวและเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด หลอดเลือดทั่วร่างกายจึงโล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดีไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อย่างพอเพียง ป้องกันโรคหลอดเลือดตีบตันจากต้นเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลอดเลือดตีบตันเป็นได้กับทุกคน ต่างกันที่ระดับความรุนแรงเท่านั้น มันใส่ใจดูแลให้โล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี ชีวิตยืนยาว การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า